ร่วมยินดีนางเอกดังค่ะ ต้องบอกล่าสุดนี้สละโสดกันไปอีกหนึ่งคู่แล้วแหละค่ะ เรากำลังจะพูดถึงสาวคนนี้นะคะ สาวตุ๊กตามณีรัตน์ค่ะ เธอเองเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกเลยว่าสวมมงกุฎแล้ว สาวตุ๊กตามิสแกรนด์จังหวัดตาก ปี 2519 ค่ะ รองอันดับ 3 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ เราเห็นผลงานเธอเรื่อยๆ ก็ต้องยอมรับเลยแล้วค่ะว่าไม่ต่างจากตอนรับมงกุฎเลย เรียกได้ว่ากาลเวลาไม่สามารถทำอะไรความสวยเธอได้เลยจริงๆค่ะ วันนี้ทางทีมงานก็เก็บภาพมาฝากกันด้วยค่ะ จะเป็นอย่างไรกับทั้งโมเมนต์คู่นี้ และโมเมนต์ความน่ารักของเธอมาตามกันค่ะ